ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ระยะนี้ร้านค้าก็จะสั่งตัดใหม่บ้าง ปรับแบบบ้าง ปรับแบบเดิมอย่างเช่นชุดเนี้ยเขาก็จะเพิ่มระบาย เพิ่มชั้นอะไรต่อมีอะไรให้มากขึ้น หรือถ้าเป็นตัวนี้เขาก็จะเพิ่มลายปักให้เยอะขึ้น ระยะนี้เทรนด์นางเจ้าสาวมักจะเลือกแบบที่แปลกๆนะ แปลกตา ซึ่งไม่ค่อยได้เห็น ปกติเขาก็จะเลือกจากดารานางแบบหรือคนที่ใส่เยอะๆ ซ้ำๆกัน แล้วก็เป็นที่นิยม แต่ตอนนี้ไม่รู้สิ เจ้าสาวที่เข้ามาหรือร้านค้าที่เข้ามา ก็จะสั่งแบบแปลกๆ ที่ที่ไม่ค่อยคุ้นตา แต่แปลกยังไงก็ต้องลองใส่นะ ใส่แล้วก็ต้องสวยด้วย ถึงจะถึงจะโอเค อันนี้แปลกมาก ใส่ไม่สวยก็ไม่ไหว เนี่ย และอีกแบบหนึ่งประเภทที่ปรับแบบต่างๆได้ ทำเป็นเกาะอก ทำเป็นโอบไหล่ได้ มีโบถอดเข้าถอดออก มีปลอกแขน พวกเนี้ย ช่วงเนี้ยก็กำลังนิยมพวกแบบเก่าๆ ไม่รู้ส่วนใหญ่แบบของเราที่แบบใหม่ๆมาประหลาดประหลาดมาขายดี คำถามสำหรับสาวคนตัวเล็กนะ ตัวเตี้ยตัวเตี้ยชอบถามว่าเจ้าสาวสูงร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบใส่แบบไหนดี จริงๆแล้วส่วนสูงไม่เกี่ยวนะ ทุกชุดในร้านเราทั้งหมดนี่นะ ไซส์ต่างหากที่สำคัญ ไซส์คืออกเอว แล้วก็ความชอบก็เป็นสิ่งสำคัญ budget คือสำคัญที่สุด ฉะนั้นทุกชุดสามารถปรับความยาวสั้นได้ตามความเตี้ยสูงไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับแบบ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งสาว plus size ชอบถามว่าเหมาะใส่กับแบบไหน สาว plus size เนี่ยเป็นแบบเดียวเลยที่เราอธิบายว่าต้องมาซื้อที่ร้านเท่านั้น ไม่สามารถซื้อออนไลน์ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วสาว plus size ซื้อออนไลน์มักจะมีปัญหา ความ plus size เนี่ยมันจะมี มันไม่ใช่แค่อกเอวนะ มันจะมีต้นแขนบ่าหน้าบ่าหลังต้นแขนใหญ่ วงรักแร้ส่วนสูง เนื้อตรงบริเวณหน้าอกด้านหน้าด้านหลัง อันเนี้ยทำให้สาว plus size เนี่ยเราขายออนไลน์ไม่ได้ เราจะบอกกับทุกครั้งทุกทุกคนที่เป็นสาว plus size ว่าเฉพาะ plus size นะที่ต้องมาที่ร้านเท่านั้น ไม่งั้นมันจะมีปัญหา เอาละเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ